จะให้เงินพ่อเฒ่าแม่แก่ของเรา 3,000 บาทต่อเดือน มันถามว่าจะเอาเงินที่ไหนมาทำผมก็อยากจะถามมันกลับว่ามันซื้อรถถัง 7,000 ล้าน มันเอาเงินที่ไหนไปซื้อ เครื่องบิน VIP ให้คนไม่กี่คนนั่ง 8,700 ล้าน เรือดำน้ำ 20,000 กว่าล้าน เครื่องบิน F-35 14,000 ล้าน มันเอาเงินที่ไหนไปผลาญ ถามจริงๆ ซื้ออาวุธเหล่านี้เราเคยเห็นมันรบกับใครไหมพี่ตำรวจรอแป๊บผมจัดทหารก่อนช่วงนี้นะเห็นตำรวจแล้วมันกลัว เพราะแยกไม่ออกระหว่างโจรกับตำรวจ ตอนนี้เจอตำรวจผมร้อยตำรวจเอกวิโรจน์ครับผมทำยังไงผมต้องยกมือ ตำรวจครับผมไม่มีเงินครับเจอผีให้พกผ้ายัน เจอตำรวจต้องพกแบงค์พันถึงจะรอด ตำรวจเป็นมิตรกับประชาชนหรือเปล่า อาจจะมิตรก็ได้นะ แต่มิจฉาชีพล่าสุดสารวัตรถึง นายพลไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์แล้วแปลกไหมประเทศนี้พกบุหรี่ไฟฟ้าติดคุก5 ปีแต่ไปถือบ้องกัญชาแทนไม่ติดคุกเลย